อ่ะ ต่อเลยค่ะลูก
ตื้อ
เอาดีๆอ่ะเอาได้ได้ได้
หยุดแป๊บขอไปกินน้ำก่อน
stop stop มาจับเวลาแล้ว
อะก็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 จับมือ
มาจับเวลา
จับมือ ป๊าจ้ะ
อ่ะ
มามาพูด เฮ้ เฮ้ ป๊าป๊าโผล่หน้าออกมา
อ๋อป๊าป๊าเขาดูเฉยๆว่าอะไรดีมามาอัดวิดีโออยู่
อืม
เอ้ยอัดคลิปอยู่ ตั้งใจ
นี่ เอาใหม่ นี่เอาใหม่
เสร็จหรือยังอะเดี๋ยวเดี๋ยว
No.